สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนน้องใบตองก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูของออกใหม่นะคะทุกคนเป็นไอติมโมจินมนะคะทุกคน เอ๊หน้าตามันจะเป็นยังไงนะ เป็นไส้นมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนตรงนี้นะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ อยู่ที่ นี่ ตู้ไอติมนะคะทุกคนเพราะว่ามันมันจะอยู่แถวๆนี้นั่นแหละ
นี่นี่ตัวนี้ใช่ไหมคะน้องใบตอง
อ๋อ นี่ไง
นี
ยี่สิบ่บาท ใหม่ด้วยนะทุกคน
เออมันเป็น
เออ
มันเป็นตัวออกใหม่เนาะ
ใช่แล้ว แต่ว่าไหนอ่ะ
แต่มาหาดูนี่มีไหมเอ่ย
ไหนอ่ะ ตรงนี้ไม่มี เดี๋ยวเลื่อนไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวดูลองดูก่อนดูก่อน
ไม่มี
อันนี้คิดแคทอันนี้โอริโอ
เห็นแล้ว อันไหนอ่ะ
อ่ะเปิดดิเปิดตู้ดูสิ
อันนี้กาแฟด้วยเหรอ
เนี่ย เอออันนี้อันนี้น้องใบตองกินประจำเลยเนาะเนี่ยไมโล
ว้าว ใช่ไมโล
นี่อันนี้ลิ้นจี่
อันนี้อันนี้อันนี้ชอบ แต่ไม่ใช่เป้าหมายไม่ใช่เป้าหมาย
เป้าหมายเราไม่ใช่อันนี้โอเคอันนี้ไมโลเนาะ
อันไหนอ่ะอุ้ยมาได้แล้ว
เฮ้ย
อุ้ยเจออุ้ยมีด้วยอ่ะเธอ
มีด้วยมีด้วยมีด้วยอ่ะน้องใบตองหยิบมาสองอันฝากพี่เตยด้วย
โอเคงั้น โอเคทุกคน อันนี้นะทุกคน
โอ้
อุ้ย พี่เตยเพิ่งทักวันนี้เลย ว่าแบบว่าเอ้ยเนี่ย ของออกใหม่นะ เดี๋ยวเราไปคิดเงินกัน
เออ จ้า
ไปฟังกัน เอามา
อ่า มีค่ะ
ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปรีวิวที่บ้านกันค่ะปิ้วตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะทุกคน นี่เอาอันหนึ่งก่อน
เอาออกมาโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเราซื้อมาสองอันใช่
สองอันเลยเหรอโอเค นี่เราซื้อมาสองอันนะทุกคน
สองอันก็คือของน้องใบตองอันหนึ่งของพี่ใบเตยอันหนึ่งนี
ของพี่ใบเตยอันหนึ่ง่
หน้าตาของเขาหน้าตาดีมาก
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะอันหนึ่งเป็นของน้องใบตองนะคะทุกคนอีกอันหนึ่งเก็บไปก่อนให้พี่ใบเตยโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะทุกคน นี่แกะกันเลย
ราคายี่สิบบาทนะ
ใช่ยี่สิบบาทค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกัน
ฉีกดีๆนะคะระวังมันหกแล้วจ้า
ชึบ ทัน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 
นี่โอ้ยกลม
หน้าตาก็จะเหมือน
กลมใหญ่มีมีไม้ไหม
ไม่มี
จริงไหม ปะ ไม่มีไม้จริง
อันนี้ไม่มี
เออเขาไม่มีไม้ให้เราอะ เราเอาซ่อมเราเองก็แล้วกันเนาะ
มันจะใหญ่เกินไปไหม เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่จานกันนะคะทุกคนนี่ แล้วก็จะแชะๆนะทุกคนแชะ
แสะๆนะค่อยๆแสะนะคะ
ๆอุ้ย นี่นะทุกคน ได้ปะ
แข็งนะ แข็งเนาะ
อ่ะให้พี่เจดันให้
อ๋อ
อ้าว ออกแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะมากลับด้านกันนะ
จิ้มไหม จิ้มเลยจะได้เห็น
อ่า เดี๋ยวนี่ทุกคน
นี่นะคะทุกคนจะเป็นหน้าตาที่เอาออกมาจากถ้วยของเขาแล้วนะทุกคนหน้าตาก็จะกลมๆเหมือนโมจิเลย แต่ว่าเรามาดูข้างในเพราะว่าเอ่อจุดพีคก็คือข้างในนะทุกคนว่ามันจะมีไส้หรือเปล่า
ใช่ เออ เอามีดอันนี้ดีกว่าน้องพี่เตย
อ่ะโอเคพาเลยเต็ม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 ไหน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 ออกมาออกมา
สิ พามา
อุ้ย
พามา
เอ้
โอ้
ย
ย สวยงาม
นี่นะทุกคน
อืมกลืนน้ำลายแล้วแม่
นี
นี่
่มีคนจัดเรียงให้ด้วย เรามาเริ่มกินกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมันละลาย ขอเอาเป็นอันนี้ก่อนนะทุกคน อยากรู้ว่ารสชาติ เอออยากรู้ว่ารสชาติน้องจะเป็นยังไง
อือหือ
เรามาชิมกันเลยนะทุกคน นี่
ยี่สิบบาทนะ อ่ะลองเร็วเดี๋ยวละลาย
อืม
อืม
อืม อืม
อืม อืม กัดเลยเหรอ อืม
อืม
ไม่ตาโตอีกแล้ว
โห
เย็น
อร่อยมาก
จริงเหรอ
อืม
อ่ะดูซิ ดูซิ อ่าฮะ
หนึบหนึบจากข้างนอก
นึกจากตัวแป้งใช่ไหม
แล้วก็ อืม แล้วก็จะแบบว่าหวานหวานละมุนละมุน เพราะว่า นมข้างใน
อ่าฮะกินเลย
ตรงกลางเป็นนมข้นปะ
ใช่ อ่ะกินดิลูกกิน นมข้นหรือเปล่าหรอ ข้างในตรงกลางเป็นนมข้นป่ะ ยังกินไม่เจอเลย
เจอแล้ว
เจอเหรอ นมข้นหรือเปล่าคะ ตรงกลางอะค่ะ เป็นนมเลย
อืมเดี๋ยวขอชิม
อือฮึ
อืม ใช่ใช่ใช่นมข้นนมข้น
<laughs> โอเค แม่แม่ชิมดิ ขอแม่ชิมคำหนึ่ง
เหลือแค่นี้แหละ
นี่นะคะทุกคน อืม เย็น อืม ตัวแป้งข้างนอกอร่อยค่ะทุกคน มันมีความหนึบ อืม อร่อย หอมมัน หวานไม่เยอะเนาะ
ใช่ อืมอร่อยไม่เยอะ
อืม กินโชว์เพื่อนๆเลย
ใช่ อร่อยอะเมนูนี้น้องต้องชอบ
อือหือ
ชอบ
ชอบกินให้หมดเลยลูก
อืม ค่อยๆมันเย็น
เย็นปาก
อืม นี่ โมจิที่ไม่มีไส้อะนะใบตองก็ชอบเลยนะ อันนี้มีไส้อีก ยิ่งชอบ
อืม
อืม อืม
อร่อย
หนึบหนึบ อืม อืม ข้างนอกหนึบหนึบอันนี้ชอบ เลย อืม
อือหือหมดคำ
หมดแล้ว <laughs> ก็สำหรับโมจินมนะคะทุกคนก็แบบว่า
เป็นไงคะ
อร่อยมากคือฟินมากทุกคนก็อย่าลืมไปตามหากันได้นะทุกคนก็คืออร่อยมากเลยทุกคนจะมีความแบบว่านุ่มๆนุ่มๆหวานๆละมุนละมุนนะคะทุกคนอืมก็ไปลองตามกันดูได้นะคะทุกคนเมนูนี้
ในเซเว่นใช่ไหม
อืมใช่ในเซเว่นนะคะทุกคนราคายี่สิบบาทเองนะคะทุกคนก็ทุกคนก็สามารถไปซื้อตามน้องใบตองกันได้นะคะทุกคนแล้วก็เมนูนี้น้องใบตองให้สิบเต็มสิบผ่านเลยนะคะทุกคนไม่รู้ละ
อร่อยค่ะสิบเต็มสิบเหมือนกันค่ะ
ใช่ก็อย่าทุกคนก็อย่าลืมไปตามกันได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าอร่อยจริงๆก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย